โอเคก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Dynamix นะ Dynamix มันเป็นเกมค่ายเดียวกันกับเกมเอ่อ เอ่อไอเกม Kiwi แล้วก็เกมฟาร์มนะ เกมเลี้ยงสัตว์ที่เราอัพโหลดคลิปไปเมื่อก่อนหน้านี้นะมันเป็นค่ายเดียวกันนะ เออล่ะแล้วเกมนี้เนี่ยวิธีการเล่นมันก็จะเหมือนเกมพวกแอป Kiwi อะไรเลยนะ นี่ด้านบนจะเป็นตรงการเช็คอินนะแล้วก็มากดเช็คอินได้เพื่อรับ เอ็กซ์ พี นะทุกคน แล้วก็ตรงเมนูนี้สีส้มๆ Survey จะเป็นการทำแบบสำรวจสอบถามก็สามารถรับคะแนนได้เหมือนกัน อินไว้ตรงนี้ตรงการเชิญเพื่อน ส่วนตรงนี้ก็ไม่รู้กัน แต่ว่าอันนี้นะจะเป็นการเล่นเกม เมนูเล่นเกมจะมีอยู่สามเมนูนะ เมนูสีม่วงนี่ เล่นเกมจะมีเกมนี้ เกมนี้ เกมนี้ สามเกม สีม่วง แล้วก็อันนี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะแบบสอบถามมั้ง ส่วนตรงนี้จะเป็นตรงการเอ่อเอาไปเชื่อมต่อกับ Facebook ใครที่ล็อกอินผ่าน Google มา แล้วเราไปเชื่อมต่อกับ Facebook ใช่ไหม เราก็จะได้มาที่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี นะ อ่า แล้วก็ตรงข้างล่างจะเป็นการรับหีบสมบัติ รับหีบสมบัตินั่นแหละ อืม เอ่อ แล้วก็เมนู ตรงดาวตรงนี้นะคน ดาวนี้จะเป็นพวก อันดับคนที่มี เอ็กซ์ พี เยอะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตรงการเชิญเพื่อนเหมือนกัน เมนูที่สามเนี่ยมาเชิญเพื่อนก็ได้ หนึ่งคนก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ยมันจะมีบอกนะ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อกับ Facebook ดูนะ มันจะได้หนึ่งร้อยไหม ขอสักครู่ โอเคทุกคน เมื่อกี้เราเอ่อ <coughs> ล็อกอิน เอ่อ เชื่อมต่อกับ Facebook เรียบร้อยแล้ว มันก็หายไปตรงนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมมัน เอ็กซ์ พี ไม่ขึ้นนะ แต่มันมีไอ้เลขหนึ่งตรงเนี้ย ตรงหัว Facebook ขึ้นมาแทนเลย มันมีขึ้นมาแทนก็ ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน อ่ะ เอาละช่างมันเถอะ แล้วก็มีเกมสามเกมนะ เดี๋ยวจะกดเล่นเกมแรกแล้วกัน เกมบอลเกมแรกแล้วกัน มันจะให้เราจิ้มไอ้ลูกนี้นะ จิ้มลูกสีดำนะ มันจะมีบอกอยู่ด้านบนว่าให้เราจิ้มลูกอะไร เราก็จิ้มลูกสีดำไป จนกว่าจะครบสามสิบลูก ถ้าเรากดพลาดนี่ก็คืออันนี้นะ เราจิ้มลูกสีดำห้ามจิ้มลูกอื่นนะ ค่อยจิ้มไปก่อน โทรศัพท์ก็ออกค้างๆแล้วเนี่ย สิบแปด หกวิไม่ทันแน่ ไม่ทัน ไม่ทันแน่ โอ้ ไม่ทัน มันค้างเลยทุกคน โทรศัพท์เรามันค้าง มันไม่ทัน โอเค ใครที่เล่นเก่งอะไรเงี้ย ก็มาเล่นได้นะ กดแบ็กกลับไปก่อน มา มาดูเกม เกมนี้ เกมรถกัน เกมเมื่อกี้พลาดไปไม่ได้ เกมนี้ให้เรากดลูกศรนะ หลบรถนะ จนกว่าเวลามันจะหมด นับถอยหลังเห็นไหมสิบเก้าแปดอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม เราคนจะมีลูกศรอยู่ด้านล่าง ซ้ายขวา ซ้ายขวา เราหลบรถอย่าให้รถชน นี่หลบมาทางนี้ โอเค กดลูกศรนะ กดลูกศร นี่เห็นไหมผ่าน เกมนี้เล่นง่ายนะ เล่นง่าย ไอ้ที่เราเล่นผ่านแล้วเรียกว่าเล่นง่าย หรือว่าไอ้ไม่ผ่านเลยไม่ง่ายยังไงก็ไม่รู้ โอเค ได้โฆษณา โอเค เมื่อกี้เราก็ได้ เอ็กซ์ พี มานะ ได้มา สี่ เอ็กซ์ พี โอเค เกมนี้ เกมนี้ก็จะเล่นเหมือนกับเกมบอลนี่แหละ แต่มันจะเป็นผลไม้ เกมแอป ไอ้รูปแอปเปิลหน่อย กดเข้ามา ให้เรากดแอปเปิลนะ อย่าไปกดแอปเปิลนอน โน อันนี้ต้องได้ ต้องได้ นะ กดไปกัน อืม อันนี้ก็เราจะตาลายหน่อยนะ เพราะมันลูกสีแดงเหมือนกันอะ เออ มันก็มีอันที่มีหนอนไม่มีหนอน เฮ้ย อันนี้ผ่านอะ ได้ โอเค ได้มาสี่ เอ็กซ์ พี กดกลับออกไปกัน โอเค เกมก็มีประมาณสามอันนี่แหละ ส่วนแบบสำรวจแบบสอบถามก็เข้ามาทำนะ เมื่อกี้เราก็เข้าไปทำเรียบร้อยแล้ว เออ ก่อนหน้านี้น่ะ เราได้อยู่ที่ สิบ เอ็กซ์ พี โอเค มีอยู่ สามสิบสาม เอ็กซ์ พี แล้ว สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้ทุกคน ใครอยากเชิญเพื่อนก็กดตรงอินไว้เข้าไปเชิญเพื่อนได้เลย ส่วนลิงก์ถอนเงินเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ลิงก์โหลดเกมก็เอาไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิม และสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า